สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูเด็ดอีกแล้วนะครับ นี่ครับเมนูกบนะครับ วันนี้เราจะมาต้มกบนะครับ ใส่ผักกระแยงนะครับ หรืออีสานก็จะเรียกว่า ต้มส้มกบนะครับ ต้มส้มกบ ไปดูกันเลยนะครับ ตอนอื่นนะครับ เราก็ตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะครับ นี่วันนี้เราต้มเตาถ่านเลยนะครับ เติมเกลือไปนิดหน่อยนะครับ ทุกคน ตามด้วยตะไคร้บุบนะครับ สองต้นนะครับ หลังจากนั้นก็ นี่เลยครับ พระเอกของเราเจ้าชายกบนะครับ ลงไปในหม้อเลยครับ อันนี้เราใส่เป็นตัวเลยนะครับ แบบสับก็มีนิดหน่อย แล้วก็เริ่มช้อนฟองออกเลยครับ อันนี้เป็นเครื่องแกงนะครับ ก็จะมีข่านะครับ ตะไคร้ พริกสด แล้วก็ขมิ้นสดนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปในหม้อเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็ตักน้ำไปล้างในครกเลยนะครับ ล้างครกนะครับ นี่ครับ แล้วก็เติมลงไปในหม้อเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อรสชาติจะได้เข้มข้นขึ้นนะครับ ทุกคน นี่นะครับ เนื้อกบเริ่มสุกขาวแล้วนะครับ น่ากินมากเลยครับ ทุกคน กลิ่นหอมเนื้อกบขึ้นมาเลยนะครับ ขนาดยังไม่ได้ปรุงรสนะครับ นี่นะครับ น้ำเดือดกำลังดีเลยนะครับ ทุกคน จากนั้นเราก็ใส่มะขามเปียกลงไปสองกำมือเล็กๆนี่นะครับ ประมาณนี้เลยครับ เติมน้ำปลานะครับ รสชาติก็ตามชอบเลยครับ แล้วก็แป้งนัวของเราครับ หรือผงปรุงรสนั่นเองครับ น้ำปลาร้านิดหน่อยครับทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันแป๊บหนึ่งครับ นี่เลยครับทุกคน กลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยนะครับ ต้มส้มกบนะครับทุกคน พูดอีสานก็ไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ว่าฟังรู้เรื่องนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับ ผักกระแยงนะครับ แล้วก็ต้นหอมหั่นเป็นท่อนนะครับ ลงไปได้เลยนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายของเรานะครับ นี่นะครับ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ภาพรีวิวก่อน จะขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หาก ทุกคนชื่นชอบนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่เลยครับ เป็นตัวนะครับ น่องขาว น่ากินมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็เดินทางมาต่างจังหวัดนะครับ ภาคอีสานบ้านเกิดนะครับ มีวัตถุดิบพื้นบ้านมากมายเลยนะครับ ก็เลยไปซื้อหรือว่าไปหามาได้ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆรับชมกันนะครับ นี่นะครับ เมนูต้มส้มกบใส่ผักกะแยงนะครับ ทุกคน เป็นขมิ้นสดนะครับ กินแล้วจะทำให้ชุ่มคอเลยนะครับ ทุกคน ชุ่มคอโล่งคอมากเลยครับ เพราะมีขมิ้นสดแล้วก็มะขามเปียกอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปกินกันเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ต้มส้มกบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมากินกันเลยนะครับ ลองต้องลองชิมน้ำซุปก่อนนะครับ ซุปจะชุ่มคอแค่ไหน อือหือ โล่งคอดีเลยครับ อันนี้ใส่ขิงสดนะครับ นี่นะครับ
กิน
นี่นะครับทุกคน ก็เล่นเป็นตัวเลยครับ ฉีกออกเลยครับ อืม อันนี้ใส่ผักกะแยงด้วยนะครับ อืมครับ ชุ่มคอเลยครับ
ผักกะแยง
นี่นะครับ
ตะไคร้ ขมิ้น
อันนี้เป็นกบที่เขาหามานะครับ เราไปซื้อที่ตลาดนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ โอเคครับ ไปครับ